ไม่ใช่รถอย่างเดียวที่เราต้องช่วยคนต้องเอาคนช่วยด้วย เนี่ย ชั้นที่หนึ่งแล้วชั้นที่สองชั้นที่สามสามชั้น ไปไปลูกพี่ไปมันไปไหนอีกล่ะ กลัวดินมันทรุด ต้อง เนี่ยต้องใช้คนงานด้วย คนงานเรียงเรียงเรียง โอ้คันนึงยังเล่นหินอยู่คุณ ไปตามมาดู โอ้ อะไรลูกพี่ เศษผ้ามาจากไหน มีเก็บ ต้องเรียงอย่างให้เรียงอย่างดีเลยเด้อ คนงาน2 4 6 8 10 11 12คน ใช้คนงานเยอะอยู่เลยพี่น้อง ต้องเอาหินเก่าขึ้นมาด้วยวะ เรียงเสร็จแล้วก็กดบอกลูกพี่หรือทำไง มันมีตะแกรงปิดไหมหรือไม่มี นะลูกพี่ พื้นที่ให้เรียบอย่างดีเลยแล้วเอาตะแกรงลงไปวางวะ รุ่น 8MO นะพี่น้องคันนี้ PC 200-8 ตัวนี้มีกล้องหลังเลยเด้อ ยังไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่ากล้องหลังแก ว่าไงลูกพี่ เรียกกันไปไหน ฮะ โอ้รถปูนมาแล้วเรียกไปรถปูนไป ไปดูลูกพี่แกจะไปรถปูน แกจะรถปูนไปทำอะไร ตามดูตามดู อยู่ตรงนี้อีกนานเลยพี่น้อง อีกนานอยู่แต่ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จฝั่งนู้นอีกเยอะ เดินดีๆนะลูกพี่นะ หาอะไร เอาอะไรน้ำไปทำอะไร อ๋อ ทีนี้หาปลาก็สบายหน่อยเด้อไม่มีแล้วหรอกกอไผ่มีแต่ลวดหนามเฉยๆ นะมีแต่อย่างนี้เด้อระวังแหดีๆเด้อเนี่ย มาหว่านแหหว่านอะไรระวังแหพวกเจ้าขึ้นไม่ได้เด้อ พี่แกทำอะไรบ่ทำสะพานด้วยบ่หรือทำอะไร โอ้นึกว่าดินมันจะ แข็งอยู่ด้วยพี่น้องมันมีหินด้วยบ่ มีหินมีอะไรด้วยนะ มาดูลูกพี่แก้ว นะ ยังดูได้หรอก โอ้แกทำคอนเวิร์ตใหม่บ่ เอาไปไงลูกพี่ ขึ้นไปข้างบนเลยบ่หรือว่ายังไง ทำไมไม่แกลงมาจากไหนเนี่ยแกลงมานี่เด้อทางแกลงมานี่ นี่ มันจะถึงไหมล่ะลูกพี่ เออ เอายังไงล่ะ ไปยืนตรงไหน มาดูกันแกลูกพี่แกจะยืนตรงไหน ไป ยืนตรงไหนลูกพี่ ชันนะตรงแกขึ้นไปนะไม่ใช่ไม่ชันเด้อ เดินหน้าไปแกว่า นี่มาตรงนี้แกว่า นี่ มันติดอะไรหรือเปล่าตรงโน้นนะเดินหน้าไปเอามาตรงนี้แกว่า รอชมกันนะพี่น้องนะมัน ขยับเคลื่อนที่ก่อน สงสัยมันจะพังเลยเนาะขนมจะพังทรุดลงมาเนี่ยแกต้องยื่นออกมาอีก แล้วก็กลบดินออกมาอีกบ่ เพราะตรงนั้นมันสั้นไปที่เดิมมันนะ น่าจะกลบดินยื่นออกมาอีก พอแล้วบ้างพอแล้วบ้างลูกพี่แกว่า มันมีเครื่องติดเครื่องปั่นไฟด้วย มันไม่ถึงนะ ต้องถอดท้ายมาอีกหน่อย ไม่มีใครไปบอกแกเด้อ คนงานก็ส่วนคนงานข้างล่างนี่ข้างบนไม่เกี่ยวกันแกว่า มันกว้างๆหน่อยนะ ถอยมาดีๆนะลูกพี่ระวังนะ ถอยเตลิดนี่ลงมาข้างล่างเลยนะ เบาลูกพี่เบา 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 เดินหน้าโยกหน้าไปหน่อยลูกพี่ โยกหน้าไปก่อนลูกพี่ อย่านะอย่านะลูกพี่นะ คนข้างหลังนี่หลบไม่ทันเลยนะลูกพี่นะ มาลุ้นกันเอาระวังเบาๆหน่อยลูกพี่เด้อ เบาหน่อยลูกพี่เด้อ ไม่มีใครไปบอกแกเลยนะ ต้องใช้ฝีมืออย่างดีเลยเด้อ ไปดูมุมบนกันไหมพี่น้อง ไม่มีใครบอกแกเลยนะ ไม่ได้บอกแกน้อย มันถึงไหมล่ะไม่ถึง เหยียบสายฟงสายไฟต้องไปดูต้องมีคนไปโบกท้ายหน่อยนะ ว่า มันจะไม่อันตรายเด้อ กลัวแกกลัวมามันโอ้มันชันเลยพี่น้องตีลังกาเลยนะ รถหนักๆนี่มันเอาไม่อยู่เด้อมันเบรกไม่อยู่เด้อถ้ามันถอยหลังมาเนี่ย เอามีคนไปบวกให้แล้ว เอาเครื่องเอาอะไรออกให้แกหน่อย เครื่องปั่นไฟเด้อ ปั่นไฟใช้กับพวกนี้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า มาลูกพี่ มา ซ้ายซ้ายเยอะๆลูกพี่ซ้ายเยอะๆซ้ายมาซ้ายมาลูกพี่ซ้ายซ้าย ซ้ายลูกพี่ซ้ายซ้าย ซ้ายมาลูกพี่ซ้ายมา ซ้ายมาลูกพี่ซ้ายมา มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยบอกแกหน่อย ผมก็ลุ้นตามเด้อไม่ได้ดูกล้องผมก็ลุ้นตามแกอยู่ ได้ที่แล้วเอาเทเลยลูกพี่นี่ ยืนลุ้นกันเหมือนกันเด้อคนงานก็ยืนลุ้นเหมือนกันเด้อ ต้องใส่น้ำก่อน ไม่ต้องรดน้ำกันหรอกพี่น้อง อยู่ใกล้น้ำ มีคนหาปลาด้วยใส่มอง นี่ใส่มองแกใส่มอง ดู ใส่มองคนเดียว ปกติคนหาปลาจะเยอะนะ วันนี้ไม่ค่อยมี เพราะเขายังไม่ปล่อยน้ำเขาใส่ทำนี่เสร็จนี่เลย กระบะแรกกำลังจะลงมาเดี๋ยวลูกพี่แกตรวจเช็คก่อนมันเข้ากันดีหรือยังแกว่า ดูหน่อยลูกพี่ผมร้อน ผมร้อนอยู่เลยผมมายืนถ่ายนี่ เราทำการเทแล้วเด้อ เดี๋ยวปรับระดับก่อนลูกพี่แกว่า เบาหน่อยลูกพี่เบาหน่อย มาอีกมาอีกยังไม่พอ ไม่มีใครบอกแกเลยแกต้องสังเกตตัวเองเด้อ อยู่ลูกพี่อีก ดู10 ล้อก็จะมาเนี่ยไม่รู้พ้นกันหรือเปล่า มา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 ลงมาเทเลยทีนี้ หวาดเสียวนะ มาแล้วอันแรก มันต่อท่อลงมาเลยไม่ได้ป่ะลูกพี่มันได้อยู่ถ้ามันมีท่อมันไม่มีแล้วเนาะเอาต่อท่อรางลงมามันก็ยังไวเลยแหละเอามาพี่ก่อนแกว่า มันมาไม่ถึงได้ลูกพี่ มือมันเหยียดยืดได้แค่นั้นมันจะ เอามาไกลได้ยังไงล่ะ มา เฮ้ยยังสบายๆเลยเด้อ ที่เหลือเจ้าก็ต้องกวาดมาแล้วทีนี้ไปลูกพี่ ดูคนขับต้องมือยันกระจกไปเด้อเดี๋ยวตกรถแกว่า ผ้าเสียวๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าขึ้นข้างบนนะพี่น้องนะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนข้างล่างนี่ผมร้อนเดี๋ยวจะไปหาร่มก่อน นะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวคงไม่หมดง่ายประมาณ มันสัก6 คิวมั้งคันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูใหม่เด้อเดี๋ยวไปหาร่มก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ